กวางค่ะ โมริยา ณ พัทลุงนะคะ เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ และตอนนี้ก็เป็นนักธุรกิจ Fingo ด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เพื่อนๆนะคะ ให้โอกาสกวางมาเป็นตัวแทนอธิบายว่า Fingo คืออะไรนะคะ Fingo ก็คือแอปพลิเคชัน ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ที่ นำทีมบริหารโดยผู้บริหารของ อาลีบาบานั่นเองนะคะ แล้ว business model ของ Fingo ก็คือ S to B to C นะคะ S to B to C หมายความว่าอะไร หมายความว่า supplier business client นะคะ ก็คือผู้ผลิตถึงผู้ใช้ โดยตรงเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ผลิตนี้เป็นผู้ผลิตที่ส่งสินค้านะคะ ให้กับทีมอลและเถาเป่า อยู่แล้วในปัจจุบันนะคะ และมากไปกว่านั้นนะคะ กับราคาที่โอเคย่อมเยาอยู่แล้ว สำหรับผู้ซื้อมากไปกว่านั้นนะคะ Fingo ให้โอกาสกับผู้ประกอบการท้องถิ่นนะคะ ให้เข้ามามีส่วนร่วมทางการตลาดนะคะ ส่วนร่วมทางการตลาดนี้นะคะ ส่วนร่วมทางการตลาดนะคะ โดยใช้ระบบคืนผลตอบแทนให้กับสมาชิกนะคะ และเหตุผลที่ Fingo เลือกประเทศไทยก็เพราะว่าประเทศไทย เป็นหนึ่งในประเทศของโซนพัฒนานะคะ ที่มีศักยภาพในธุรกิจ ออนไลน์นะคะ เพราะ 75% ของประชากรไทยนะคะ ใช้โซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งเราจะมองเห็นเลยนะคะ ว่าตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปี 2020 เนี่ย ยุทธการทางการตลาด ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยก็คือทางโซเชียลมีเดียหรือทางโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ Fingo นะคะจึงเป็นนะคะคำตอบให้กับ ผู้ใช้นะคะ ผู้ซื้อกินซื้อใช้นี่แหละค่ะ หรือ ผู้ประกอบการนะคะ ที่เล็งเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจ ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ กวางขอให้เพื่อนๆ พี่ๆนะคะ ลองพิจารณาโอกาสนี้ดูนะคะ และลองสืบถามเพื่อนๆ นักธุรกิจของท่านที่เชิญท่านนะคะ เข้ามาในห้องนี้นะคะ หรือถามโดยตรงจากกวางเลยก็ได้นะคะ ว่า มันมีขั้นตอนอย่างไรนะคะ แต่เพื่อนๆทุกคนก็สามารถ อธิบายได้อยู่แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ